สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาลูกรักคันใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะ สำหรับ น้อง Blue Mini นะฮะ ก็เป็น Nmax นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ทีนี้เราจะหันมาเล่นรถเล็กกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็เอาไว้ซิ่ง ในเมืองนะฮะหรือว่าแบบวิ่งใกล้ๆนะฮะก็เอาไว้ขับสนุกสนานกันครับ รถออโต้นี่ไม่ค่อยมีแนวทางการแต่งเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนแนะนำได้ก็แนะนำกันได้นะฮะ ก็เป็น Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะครับ มีระบบวาล์วแปรผันนะฮะวาล์วแปรผันเออ วี วี เอ นะครับคันนี้ นี่ ที่ซื้อมาเพราะมันเป็นสีน้ำเงินนี่แหละ ชอบสีสีน้ำเงินนะครับ ก็ เพิ่งได้มาเลยนะครับ ใครมีความรู้เกี่ยวกับ Nmax ยังไงก็ แนะนำกันได้นะครับ ว่าควรจะแต่งแบบไหน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าโช้คหลังนี่สะท้านมากนะฮะ โช้คแข็งโป๊กนะฮะ โช้คหน้าก็แข็งโป๊กนะฮะ แต่ระบบเบรกใช้ได้นะ มี เอ บี เอส ด้วยนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเขาใส่ของอะไรกันยังไงบ้าง ชิวนี่เป็นสีใสนะฮะ น้ำมันเบรกซึมนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราค่อยไป เปลี่ยนน้ำมันเบรกออกนะครับ ชุดข้างกับ ชาม น่าจะเป็นของเดิมนะฮะเพราะว่าเราไปเทสมาแล้ว ก็วิ่งประมาณหนึ่งนะครับศูนย์ถึงร้อยถือว่า รวดเร็วใช้ได้นะ ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะสำหรับผมที่แรกว่าจะเล่นเจนใหม่หรือเจนเก่าพอดีเราไปจับได้นะฮะเขาเรียกว่าไปจับราคาที่มัน โอเคนะฮะ เผื่อวันหน้าแบบเบื่อๆก็ขายได้นะ Nmax ปี สองพันสิบเก้า หรือว่าใครแบบอยากได้ก็ลองถามมานะ เออ เห็นครับบอกว่าไปทำเปลี่ยนชุดชามไล่เม็ด อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้กับรถประมาณนี้เท่าไหร่นะ ขี่แต่รถมีคลัตช์มาตลอดขี่แต่บิ๊กไบค์นะนี่เป็นรถออโต้แบบที่แบบเอออยากอยากลองใช้อยากลองขี่อยากลอง เอามาซิ่งดูประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างอัตราเร่ง แต่ที่ผมขับมาเมื่อกี้ผมว่าอัตราเร่งมันเยี่ยมเลยนะ เออขี่สนุกครับ ผมเคยมี พี ซี เอ็กซ์ เมื่อก่อนเป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เคยขับอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะฮะ แล้วก็ขาย แต่ว่าแบบเออขับ Nmax รู้สึกว่าแรงต้นมันดีแฮะ แรงปลายมันก็ดึงแบบไหลๆนะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ถือว่าขี่สนุกนะครับ ก็ใครที่พอรู้วิธีแต่งมันก็แนะนำหน่อยฮะ โช้คหลังเขาใช้ของอะไรกัน โช้คหน้าต้องทำอะไรกับมันบ้างนะ ตอนนี้ผมก็ไปไปเปลี่ยนแบบพวกผ้าใบเบรกอะไรมาแล้วนะครับ รถมันไม่ค่อยได้ใช้เนาะจากเจ้าของเก่านะครับ ก็มีรอยแบบ การใช้งานนิดนึง อาจจะมีตำหนิบ้างนะครับ เพราะรถเป็นรถมือสองเนาะ เดี๋ยวเราไปลองดูตอนที่เราขี่แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างป่ะเดี๋ยวไปชมตอนขี่กันครับ มาตอนนี้ก็มาเข้าสู่การ test รถนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองมาบิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง feeling ต่างๆนะในการขับบนถนนนะครับ นี่ test รถตอนเย็นๆนะครับ อัตราเร่งดีครับ แรงต้นนี่ผมมาแบบโอ้เยี่ยมอ่ะเออเยี่ยมยอดยอดเยี่ยม เบรกก็ดีครับ ดิสเบรกหน้าทั้งเอ่อทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังด้วยนะ มาเราจะบิดให้ดู ไป นี่รถชามเดิมเม็ดเดิมนะครับ ไม่ได้ service ชามกับเม็ดเลยนะครับ ลองกันเลยโอ้แป๊บเดียวหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ไปถึงหนึ่งร้อยแล้ว นี่นั่งกี่นะครับ ไม่ได้หมอบ นั่งนั่งเลย ชิวๆไป นั่งขี่ได้ประมาณร้อยสิบตอนนี้ ระยะทางไม่ยาวเท่าไหร่นะครับร้อยสิบนะลองหมอบนิดนึง ไหลขึ้นอยู่นะ ถ้าหมอบก็น่าจะไหลไปได้อีกนะ เครื่องยนต์นี่เอาเรื่องนะ ร้อยห้าสิบห้าจุดสี่ซีซีนะครับ กับวาล์ว วี วี เอ นะครับ วาล์วแปรผัน กับ Nmax ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่องยนต์ดีมาก อย่างแจ่มชุดแฟริ่งด้านหน้ามันดังอะไรไม่รู้ จุดๆจิ๊ดๆนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาดูนะครับ ไม่รู้ว่าแบบประกอบอะไรไม่แน่นหรือเปล่า มาลองอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ยังนั่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะหมอบลงมาสักนิดหนึ่ง ไปไปโอ้ตอนหมอบนี่ความเร็วขึ้นเร็วมาก หมอบแล้วขึ้นเร็วมากนะครับ วี วี เอ มันร้ายหมอบสุดไม่ได้นะครับ ติดกล้อง ติดรถด้านหน้านะครับ ไหลไหลยาวๆน่าจะมี ร้อยยี่สิบ น่าจะได้นะ ในความคิดผมสำหรับรถประมาณนี้เดิมๆทุกอย่างนะครับ ชุดชามเม็ดอะไรยังไม่ได้แกะเช็คอะไรเลยนะครับ โดยรวมโอเคนะ เครื่องยนต์ดีมาก อย่างตึง เป็นรถที่ขี่ดีมากนะครับ ขนาดเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเจนที่หนึ่งหรือเจนที่สองนี่แหละ อันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่โดยรวมนี่ถือว่าแบบใช้ได้ครับ ขอติอยู่อย่างเดียวเรื่องโช้คนะ ช่วงล่างนี่คือแบบไม่ค่อยได้เลย ช่วงล่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สำหรับผมนะ โช้คหลังก็แข็ง โช้คหน้าก็แข็งนะครับ กระด้างไปหมดเลย ลูดสันถนนนี่ไม่ได้เลยนะฮะ ค่อนข้างแบบปกปักปกปักหน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้าขี่ถนนเรียบก็ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไร ใช้ได้ดีครับ เบรกก็ดีเยี่ยมเลย ปลอดภัย ความเร็วในการใช้งานคือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นี่สบายมากนะครับ สามารถเร่งแซงได้มีแรงเหลือๆ อีกหนึ่งอย่างยางที่ติดรถมานี่ เหยียบเส้นขาวนี่รู้สึกชัดมาก เดี๋ยวจะลองเหยียบดูนะ จะรู้สึกแบบว่ามันแบบมีอาการลื่นๆนะ นี่เนี่ยเห็นไหม เวลาเหยียบใส่เส้นขาวมันจะลื่นๆหน่อย อย่างเดิมที่ให้มาไม่เหมาะกับการเล่นโค้งเลยนะ เจอเส้นขาวนี่มีเหวอแน่นอนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับฟีลลิ่งการขับขี่นะ ก็โดยรวม topspeed วันนี้หมอบนิดหน่อยกับระยะทางที่ไม่ไกลมากนะครับ ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ รถเดิมๆทุกอย่าง เม็ดชามก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรเลยนะ เดิมๆเลย ก็ถือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วิ่งประมาณนี้ก็ถือว่าสวยงามนะ ใครที่หาอยู่เดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่แพงแล้วนะครับ ถ้าปีต่ำๆหน่อยก็มี สามหมื่น บวกลบ สามหมื่น กว่าๆนะครับ สามหมื่น กว่าๆ เอ่อ แต่ถ้าตัวปี สิบเก้า คันนี้น่าจะประมาณ สี่หมื่น นะครับ น่าจะตั้งขายไว้ประมาณนั้น ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ แต่รับรองเลยขี่มันแน่นอน เดี๋ยวเราจะไปตรวจเช็คชุดข้างอะไรให้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงไหนไม่ดีเราก็จะไป service ให้นะครับ แต่โดยรวมแล้วสูงตรงนะ ขี่ง่ายขี่ดีเบรกดีนะครับ รถไม่มีปัญหาใดๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้มา test รถขำๆก็ยังไงขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่า เดี๋ยวเราจะทำคลิปรถเล่นกันไปยังไงต่อนะครับ เรื่อยๆฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีคำแนะนำสำหรับรถ Nmax นะฮะ ช่วงล่างโช้คต่างๆก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันอีกทีคลิปต่อไป โอเค บ๊ายบาย